อากาศยามเช้า บางพระขากลับ ไปดูกัน สมาชิกอบอุ่น กว่าครึ่งร้อยชีวิต ไป สวยงาม กับทีมงานคนรักปั่น คนรักสุขภาพ ไปจ้า
ครับครับครับ
ไปไป
ออกตัวหน้าดูนะลูกสาวนะ ออกบ่อยนะลูกสาว ทำร้ายพ่อไปเลย
กลุ่มหน้าไปแล้ว ขากลับเมียทีละลากแล้ว
โอเค
อ่า โอ้โห หัวลากกินอะไรมาเนี่ย สุดยอดจริงๆไม่ธรรมดา ของแท้ ไป ลุย
เลยไปปั๊บเขาบอกเอาไปของล่างไม่หลุดดีกว่า